ประเด็นที่สังคมเป็นห่วงกันอยู่ในขณะนี้ก็คือว่าถ้านายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นไปตามที่มีการคาดหมายกัน นะครับ จะด้วยเหตุผลการถือหุ้นหรือจะด้วยนโยบายหรือแนวคิดบางประการหรือยังไงก็แล้วแต่มันจะเกิดปัญหาม็อบลงสู่ท้องถนน วันนี้มีเห็นกลุ่มคนใส่เสื้อเหลืองไปที่สมาชิกวุฒิสภา ไปที่วุฒิสภาไปพบไปให้กำลังใจกับสวและบอกสวว่าอย่าได้โหวตคนที่ ล้มล้างสถาบันวันนี้ก็ไปกันเยอะเลยทีเดียว นะครับซึ่งวุฒิสภาที่ออกมารับหนังสือก็คือพลเอกอัคนิตหมื่นสวัสดิ์และก็ นายศรีศักดิ์ วัฒนพรมงคล นะครับก็รับหนังสือจากตัวแทนที่มายื่นเรื่อง ซึ่งคุณศรีศักดิ์วัฒนพรมงคลสวนี่ก็ได้แสดงความเป็นห่วงนะครับว่าสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยมันอาจจะนำไปสู่การชุมนุมนะครับเกิดการ ปะทะกันระหว่างม็อบกับม็อบ นะครับสวก็ยินดีนะครับที่จะไม่เกิดปัญหากับบ้านเมืองต่อไป ก็ยินดีที่จะอาสาเป็นตัวกลางในการที่จะรับฟังความคิดเห็นพูดคุยกับกลุ่มที่เห็นต่างนะครับวันนี้กลุ่มนี้เคลื่อนไหวอย่างนี้นะครับก็เป็นกังวลนะครับเพราะว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งคนที่สนับสนุนของพรรคก้าวไกลคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ออกมาชุมนุมในขณะเดียวกันอีกฝ่ายหนึ่งก็ออกมาก็หวั่นเกรงว่าจะเกิดปัญหาม็อบชนม็อบกันขึ้นมาอันนี้สวก็บอกว่าพร้อมที่จะเป็นตัวกลางในการพูดคุยกันทั้งสองฝ่าย ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าคุณอานนท์นำพาก่อนหน้านี้ก็บอกว่าผู้สนับสนุนก้าวไกลทั้งกรุงเทพปริมณฑลนะครับทั้งในโลกออนไลน์และก็โลกของความจริงเนี่ยเขาก็คงไม่ยอมที่จะไม่ให้คุณพิธาหรือพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดบรรยากาศแบบนี้ก็แน่นอนครับก็ตกอยู่ในภวังค์ที่หลายฝ่ายหลายคนก็เป็นห่วงต่อสถานการณ์ความสงบของบ้านเมืองและยังเกี่ยวพันกับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนด้วยเราก็ได้แต่หวังว่าสถานการณ์มันจะคลี่คลายว่ากันไปตามกรอบกฎและกติกาของสังคมที่ทุกฝ่ายจะยอมรับกันครับ